เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุทธิการ ขำเสน่ห์ มาจากโรงเรียนอนุบาลจอมพระ วันนี้ดิฉันจะมาท่องบทอาขยานทำนองเสนาะระดับชั้น ป.4 ถึง 6 บทหลักเรื่องพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองกาลเวก และบทเลือก ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา คุณครูผู้ฝึกซ้อม คุณครูเกษณี สุจินพรำ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ บัดเดียวดังงังเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแงหาง เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่งชังชังต่อ ให้รอบคอบคิดอ่านนาลานน้ำ รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตา บทต่อไป บทเลือก เรื่อง ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจา ปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่รำคาญ เป็นรากฐานเทิดตนพลลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอน เร่งสังวรเวียไว้ ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญ คูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนารู้ท่าคน หนังสือเป็นตรีวิชาปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ ไม่ไรพ้น ยามยากแสนแค้นคับไม่อับจน ได้เลี้ยงตนด้วยวิชาหาสักทวี ชั่วดีเป็นตราประทับ ไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับ รับร่างนี้ ที่สูญแท้ก็แต่ตัว ส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่ว ชั่วฟ้าดิน ขอบคุณค่ะ